เตรียมอาหารให้ไมกี้กินนะครับ ทุกคนนี่นะครับ จะเป็นอกไก่นะครับ แล้วก็น้ำแดงนะครับ ทุกคน ต้องดึงน้ำตาลเข้ามานะครับนี่นะครับ เป็นน้ำเฮซูบอยแดงนะครับ ทุกคนไมกี้กินนะลูก เดี๋ยวพ่อนนท์ต้องป้อนนะครับ เพราะน้องยังกินของแข็งๆไม่ได้นะครับ ทุกคนต้องของอ่อนไปก่อนนะครับ มาลูก เก่งมากไมกี้เก่งมากลูก กินเย็นๆลูกจะได้หายนะ คนเก่ง ต้องช้าๆนะครับ รอพ่อป้อนลูกรอพ่อป้อนก่อนรอพ่อป้อน เก่งมากไมกี้คนเก่ง จะได้หายนะลูกนะเนี่ยลูกอะ ต้องค่อยๆช้าๆนะครับ รอนะลูกนะ เพราะว่าถ้าน้องกินเร็ว เดี๋ยวจะมีอาเจียนนะครับ ต้องค่อยๆป้อน เก่งมาก รอพ่อก่อนลูกรอก่อน เก่งมากอ่ะพ่อให้ เก่งมากคนเก่ง ไมกี้เก่งที่สุดเลยลูกหนูเก่งทุกอย่างลูกสู้มาก พ่อกับแม่รักหนูมากนะลูกนะหายไวๆนะคนเก่ง กินเยอะๆนะลูก พ่อไม่อยากให้เห็นหนูเจ็บตัวอีกแล้ว เก่งมากคนเก่งอ่ะแต่ทานน้ำลูก อ่ะลูกมา น้ำแดงครับ กินน้ำนะลูก อ่ะน้ำแดงลูก น้ำแดงคนเก่งครับ เก่งมากคนเก่ง เก่งที่สุดเลยลูกคนเก่งหายไวนะครับคนเก่งไมกี้เก่งมากหายไวนะลูกนะ เดี๋ยววันนี้ไปหาหมอลุงถูกกันลูก ขอให้ผลตรวจเลือดไม่เป็นไรนะครับ คนเก่ง เช็ดปากกันลูก ไมกี้เก่งที่สุดเลย